เร็ว
Happy birthday to you Happy birthday to you ลุกขึ้นมาสิลูก
Happy birthday
Happy birthday
ไฟดับจะมีเสียงปิดไฟ
Happy birthday Happy birthday to you อ่า
Happy birthday
ก่อนที่จะ
ไฟดับจะมีเสียงแบบกรึบกรึบโอ๊ย
อธิษฐาน แล้วอธิษฐานลูก
อ่า อธิษฐานก่อน
ทำอย่างกับคริสตัง
หมามีว่าเทียนมันจะดับก่อนไหม
อย่าเพิ่งพูด
โอ้โห นานนะเนี่ย
อธิษฐานนานวะ
นานเกินไปลูก
พอแล้วอย่าขอเยอะ
เดี๋ยวจะไม่ได้นะลูก
พอแล้วไม่หมดแล้วลูก
อ่า วันนี้อายุครบเท่าไหร่
ยี่สิบ
เร็วๆ อายุครบเท่าไหร่คะ
สิบสี่ค่ะ
สิบสี่นะคะ ก็ขอให้ลูกหมีเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียนหนังสือเป็นที่รักของครอบครัว ทุกๆ คนตลอดไปนะลูก
แต่ขออย่างเดียวแม่ขออย่างหนึ่งห้ามดื้อห้ามเถียงเข้าใจ
ไม่ผิดเอ้ยไม่
เข้าใจไหม รับปากมาเดี๋ยวนี้ มีวิดีโอเป็นยืนยัน
ไม่
รับปาก
ไม่
อ่าไม่รับปากก็ไม่ต้องกิน
เดี๋ยวก็เถียงอยู่ดีอ่ะ
ไม่รับปากมาเดี๋ยวนี้เลย
ไม่เถียงก็ได้
อ่าโอเคมาเป่า อ่า ขอให้ประสบความสำเร็จนะลูก
ต้องทีเดียวหมด
เร็วเร็วเร็ว
ไม่ไม่เป็นไรลูกค่อยๆเป่าเร็วๆอ่ะเร็วๆ
นะ
อืม
เข้าเร็วควัน
ใกล้ๆ ไปอีก
เอ๊น้องลูกหมีสิบสี่ปีแล้วค่ะสิบสี่ปีแล้วค่ะ